สรยุทธเผยโฉมหมาตัวใหม่พร้อมขอปฏิเสธหนุ่มกรรชัยไม่เลี้ยงน้องตัวตึง สรยุทธพูดชัดพร้อมขอปฏิเสธหนุ่มกรรชัยไม่ขอเลี้ยงน้องตัวตึงเผยตอนนี้มีสุนัขตัวใหม่แล้ว ชื่อว่าชบาเตรียมรับจากชูวิทย์อีกไม่กี่วันจากกรณีที่รายการโหนกระแสมีการเปิดเผยจากหนุ่มกรรชัยว่าสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวชื่อดังจะรับเลี้ยงน้องหมาที่มาออกรายการในประเด็นคดีจำนำหมาแท้เจ้าลำดวนที่เสียชีวิตไป นั้นล่าสุดทางสรยุทธออกมาบอกว่ายังไม่ได้เอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไปดูความพร้อมว่าเราพร้อมไหม เพราะตนไม่มีแม่บ้านประจำถ้าไม่อยู่บ้านแล้วปล่อยทิ้งเขาขึ้นมาเขาเป็นอะไรก็รู้สึกบาปมาก แต่แนวโน้มมีโอกาสไม่เอาสูงสุนัขพันธุ์นี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ นี่ตนกำลังจะไปบอกหนุ่มกรรชัยว่าให้เอาไปดูแลทั้งคู่เลยอีกส่วนหนึ่งก็ขอพูดตรงๆคือ ไปรับปากนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เอาไว้แล้วว่าจะเอาลูกสาวของนางกล้วยที่แถลงข่าวกับนายชูวิทย์มารับเล เยี่ยงแทนส่วนสาเหตุที่ตนมักเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยเป็นเพราะมันสามารถอยู่ได้เอง ถ้าสุนัขมีความละเอียดอ่อนตนอาจจะดูแลไม่ได้แม้หน้ามันจะตึงก็ตาม ลูกสาวของนางกล้วยเป็นสุนัขพันธุ์ผสมพ่อมันเป็นชิบะส่วนนางกล้วยเป็นพันธุ์บาเซนจิ ดังนั้นตนจึงตั้งชื่อว่าชบาเอาพันธุ์พ่อกับแม่มาผสมกันอีกไม่กี่วันจะไปรับกับนายชูวิทย์ มันคล้ายหมาไทยน่าจะอยู่บ้านได้ไม่ยากและเป็นพันธุ์ที่ไม่เห่า สำหรับชื่อสุนัขตนชอบชื่อไทยๆเช่นทองดีลำดวนสมานส่วนแมวจะเป็นชื่อฝรั่งอย่างจร มาจากจรจัดส่วนชาวเน็ตแซวว่าเจ้าชบาควรชื่อว่ายูโรป้ามากกว่า เฮียสรยุทธจึงสวนทันควันว่าเดี๋ยวโดนซึ่งมุกนี้มาจากผลบอลที่แมนยูชนะเชลซี สี่ถึงหนึ่ง ทำให้ลิเวอร์พูลต้องไปเล่นยูโรป้าลีกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นมีการเปิดภาพชบาเป็นครั้งแรก เฮียสรยุทธถามคนดูว่ามีความคล้ายลำดวนไหมโดยเฉพาะตรงหูทำให้พอคิดถึงลำดวนได้บ้าง นอกจากนี้ในช่วงที่ลำดวนยังไม่ตายตนพาลำดวนไปหาหมอจนพบกับแมวสีเปรอะตัวหนึ่งที่หล่นจากมอเตอร์ไซค์ แล้วคลินิกเก็บไว้อยู่ทางคลินิกขอให้ตนรับเลี้ยงเพื่อเอาไปเป็นเพื่อนจร ตนยังไม่รับปาก แค่จรตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้วถึงกระนั้นคลินิกก็ยังเก็บรักษาไว้ให้ส่วนชื่อแมวสีเปรอะตนตั้งไว้แล้วชื่อเลอะมาจากเลอะ ลักษณะเด่นของแมวตัวนี้คือที่ตาคล้ายกับว่ามันถูกแต่งหน้าตลอดเวลาและพอคุยไปคุยมาน้องไบรท์พิชยทันก็ถามคนดูว่า คิดว่าเฮียสรยุทธจะรับเลี้ยงไหมคะ